เป็นแบบเรียกว่าเป็นพระเจ้าแห่งสเต็ก
ใช่
Yeah ซึ่งเขาบอกว่าเจ้าแห่งสเต็กเนี่ยเพิ่งเริ่มต้นเอง
อืม เออเริ่มต้นได้ยังไงอ่ะ
ใช่ไหมเพิ่งเพิ่งเปิดร้านไม่นานนี่เองใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
มีนาป่ะ
มีนาครับผม
มีน
มีนาเกือบ
มีนา
า
เกือบสองเดือนไหม
ใช่เกือบเกือบสองเดือนครับ
เกือบสองเดือน
อืมแล้วก่อนนั้นนั้นทำอะไรอยู่
คล้ายๆเป็น food designer
โอ
อ๋อคือเห้มือนกับแบบจัดวางยังไงเอาไอ้นู่นผสมกับไอ้นี่อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ครับ
โอ้โห
ซึ่งเราเรียนด้านนี้มาเลยป่ะหรือเราแค่เป็นคนชอบ
จริงๆแล้วต้องบอกเลยว่าเราผมไม่ได้เรียนด้านนี้มาเลย
อ๋อเหรอแต่แค่เราแบบ
ใช่ครับแต่เรามี passion ในด้านอาหารเราเป็นคนที่
ชอบกินด้วย
อืม
ชอบทานชอบกิน
แล้วแล้วทำไมถึงเลือกเป็นร้านสเต็กอะไรพวกเนี้ย
แน่น
คือโดยโดยส่วนตัวเนี่ยผมชอบทานสเต็กครับ แต่พอไปทานร้านสเต็กที่อ่ามีเมนูที่หลากหลาย เนื้อของเขาก็จะไม่โดดเด่นมากแล้วก็โดยส่วนตัวคือรสชาติก็ยังไม่ได้ถูกปากมาก
ๆเนื้อก็จะไม่พีค อืม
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 ครับผม
อืมเราก็เลยตัดสินใจว่าถ้างั้นฉันเปิดร้านนี้เลย God of Steak แต่ว่า
ใช่ครับ
ไม่ได้เน้นเนื้ออย่างเดียวเราจัดสัดส่วนไหมว่าประมาณ
ใช่ คือจริงๆเราให้ balance เราจะอ่ากระจายให้มันมีความหลากหลายของทุกๆเมนูเท่าๆกันทุกเมนูเลย
อันได้แก่มีสเต็กคือเนื้อวัวถูกไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อันนี้สำหรับหนึ่งท่าน
เหรอ
จริงๆทานได้ถึงสองถึงสามท่านเลยครับ
จริงๆสำหรับหนูคนเดียวได้นะอย่างเงี้ย
ใช่
แต่จริงๆเห็นราคาแล้วต้องร้องว้าวเลยนะครับ
เธอกินจุขนาดนั้นเลย จริงเหรอ
เท่าไหร่คะ
ใช่เพราะถูกมาก สองร้อยสี่สิบเก้า บาท
เฮ้ย
เฮ้ย
เออว้าวจริงอ่ะ
เออว้าวจริงถูกถูกจริง
ชื่อเมนูกระตาก
กระตาก
กระตากก็คือเป็นรวมเมนูไก่ครับผม
อันนี้คือไก่ถูกไหม
อุ้ยแล้วนี่
ใช่ตัวนี้เป็นไก่ spicy ครับ ตัวนี้คือ
ไก่สไปซี่
ใช่ของเราเป็นไก่เทริยากิครับ
อันนี้คือ แล้วอันนี้ก็ไก่อีก
อันนี้เป็นเบอร์เกอร์ไก่ครับ
แล้วตรงกลางก็คือเฟรนช์ฟรายแล้วก็ราดด้วย
ใช่ ราดด้วยชีส dip ครับ
โอ้โหตายแล้ว คืออยากทราบจริงๆว่าทำไมเราถึงตั้งราคาแบบน่ารักสุดๆเลยในขณะที่สิ่งที่อยู่ตรงหน้านี่มันใหญ่โตมาก
คือเราต้องการให้คนทุกคนเนี่ยครับเข้าถึงของที่ดีได้ในราคาที่สบายกระเป๋าและสมเหตุสมผล
เราตั้งใจทำของดีแต่ว่าราคาจับต้องได้ ซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าวัตถุดิบที่เขาเลือกมาเนี่ยไม่ใช่วัตถุดิบที่ไก่กานะคะ วัตถุดิบนำเข้าจากสามประเทศเลยมีประเทศอะไรบ้าง
หืม
ตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น Australian วากิว
อืม
นะครับ ribeye
อืม
marbling สี่ถึงห้านะครับ
โอ้โห
ส่วนนี้จะเป็นตัวสันนอกจาก ยู เอส เอ ครับผม
ค่ะ
จริงๆแล้วของร้านเราจะมีเนื้อญี่ปุ่นด้วย แต่ว่าในวันนี้ไม่ได้เอามา
อ๋อ แล้วคะแล้วแล้วถ้าอย่างในจานนี้ล่ะคะ
ครับ
กับข้าวผัดเนี่ย
ตัวนี้จะเป็นสันนอกจากออสเตรเลียครับ
และที่สำคัญร้านนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่เพิ่มความอร่อย เพิ่มกลิ่นเข้าไปเพราะว่าเขาย่างบนเตาถ่านหินลาวา
ใช่ครับ ข้างบนจะเป็นตะแกรง ข้างล่างจะเป็นหินลาวา และข้างล่างก็จะเป็นไฟ
ซึ่งคือ
อ๋อ
ไอตัวหินลาวาตัวนี้มันทำหน้าที่เหมือนถ่านเหรอ
คล้ายๆครับ คล้ายๆ
ให้เขาให้อะไรมากกว่าถ่านคะ
คือ มันจะมีข้อดีก็คือเวลาย่างเนี่ย คือจะมีกลิ่นเป็นเอกลักษณ์ คือจะมีกลิ่นของควัน
อ่า
กลิ่นสโมกนะครับ
ค่ะ
อืม
แต่ว่ายังเก็บความชุ่มฉ่ำของเนื้อไว้ได้ดีเพราะว่า
อ๋อเนื้อไม่แห้ง
จะไม่โดนเปลวไฟโดยตรง
อ
อื
ื
มอ่ะเราลองไปที่เมนูอื่นๆกัน
ม
นี่นี่นี่มีซุปเนี่ย
บ้างอย่างฝั่งนั้นล่ะคะ
ครับ
ฝั่งนั้นเป็น
ตัวนี้จะเป็นไก่ม้วนแฮมชีสนะครับผม
อุ้ย
ข้างนอกจะเป็นไก่ แล้วข้างในจะมีแฮมกับมอสซาเรลล่าชีส
อ
ว้าว แบบนั้นราคายังไงคะ
ืม
ตัวนี้หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาท
โอ้ยเขาสุดยอด
ตัวนี้ล่ะเนี่ย
ตัวนี้ตัวนี้จริงๆเป็น signature ของเราเลยครับ ชื่อ Beef Cheese Lava นะครับ ตัวเนื้อเนี่ยจะนำเข้าจากออสเตรเลีย แล้วก็หมักสูตรลับของทางร้าน
ค่ะ
จะออกเป็นสไตล์เกาหลีนิดนึงนะครับข้างล่างก็จะเป็นตัวชีสซอส
อืม
แต่ว่าชีสซอสของเราเนี่ยจะผสมระหว่างมอสซาเรลล่ากับเชดดาร์
อ๋อ
เพื่อได้ทั้ง texture แล้วก็ได้รสชาติที่เข้มข้นของเชด
อืม
อืม
ดาร์ด้วย
นี่ทางฝั่งนู้นเงียบเงียบเงียบไปเลยนะแต่ตักรัวมากนั่นคือกินอะไรซุป
แม่ค่ะ ทรัฟเฟิลเหรอ
ตัวนี้
ซุปหมดแล้วทั้งถ้วยนะฮะ
ซุปนี้เป็นซุปทรัฟเฟิลครับ
ในระหว่างที่เราคุยกัน
โอ้ยมีซุปทรัฟเฟิลด้วย
ซุปทรัฟเฟิล
ใช่
อ่ะ
เข้มข้นมากทำเนื้อเนียนมากแล้วก็ที่สำคัญคือกลิ่นเห็ดหอมขึ้นจมูกเลยอ่ะ
อุ๊ยราคายังไงอุ๊ยมา
เห็ดเรานำเข้าจากอิตาลีครับ
กินมาถึงนี่เลยอ่ะ
อืมนำเข้าจากอิตาลีเลยเหรอ
เท่าไหร่คะ
ให้ทายราคาดีกว่าครับผม
ด้วยความทรัฟเฟิลอ่ะพี่อัน
โอ้ปกติทรัฟเฟิลมันต้องแพงมากๆไม่เอาไม่กล้าทายเท่าไหร่หรอ
มันแพงมากอ่ะ
ร้อยสิบเก้าบาทครับ
ฮะ
ร้อยสิบเก้าบาทครับผม
เฮ้ยเอามาสักโหลสิ
ตายแล้วน้ำลายยืดตลอดเวลาต่อเลยค่ะมาจานนี้กันบ้างค่ะจานนี้ครับ
ครับผม จานนี้จะเป็นเซต combo นะครับผมหนึ่งจานจะได้สเต็กถึงสองชิ้นเลย
โอ้โห
แล้วที่เราเลือกมาในวันนี้ก็จะเป็น pork chop กับหมูพริกไทยดำจะเป็นสองตัวที่ขายดีที่สุดของทางร้านเราในเมนูหมูนะครับ
อ๋อ คือจริงๆจานหนึ่งสามารถทานได้สองคนเลยอะนะคะอย่างนี้จานนี้ราคาเท่าไหร่คะ
ครับ สองร้อยสามสิบเก้าบาท
โอ้ยราคาน่ารักเป็นกันเองสุดๆเลย
พอดีมากอ่ะ
เออ
ให้คุณกันได้ฝากร้านสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับว่าร้านอยู่ที่ไหนเปิดกี่โมงปิดกี่โมงรวมถึงแน่นอน
คนคุณกัน
Delivery ได้ช่องทางอะไรยังไงบ้างครับเชิญ
ค่ะ
ได้ครับผม
ครับ
อขอฝากร้าน G O S God of Steak ไว้ด้วยนะครับออยู่อยู่ในโครงการบล็อก ยี่สิบแปด อยู่ติดกับตลาดสามย่านนะครับ เปิด สิบเอ็ดโมงถึงสามทุ่มเปิดทุกวัน สามารถจอดรถได้เลย แล้วก็เดินเข้าหน้าร้านได้เลยครับ
อยู่แถวสามย่านเหรอฮะ
ใช่ครับ อยู่ติดกับตลาดสามย่านเลย เบอร์โทรของร้านนะครับ ศูนย์ แปด สี่ สอง เก้า สาม ห้า หก หก สอง
ที่ต้มยำอมรินทร์